ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง เยอรมันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่สิบนะครับ ประจำวันที่สิบ รอบแรกก็เบาๆไปก่อนนะครับ ผมจะพูดอย่างเงี้ยจัน <laughs> สำหรับวันวันแรกผมจะพูดอย่างนี้ทุกวันนะ <laughs> ไม่ได้ให้เล่นนะ ไม่ได้ไม่ให้เล่นนะครับ ให้เล่นนะครับ แต่ก็ไปเบาๆนิดนะครับ เยอรมัน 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 เด่นหก แปดครับ เน้นไปที่แปดครับ เจาะห้าหก เจ็ดหก แปดหก สามแปด เจ็ดแปด เก้าแปดครับ โอเคครับ ร้อย ใส่หกเข้าไปครับ อ่าครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมันเนาะ เยอรมัน ออกผลนู่นเนี่ย สี่ทุ่มห้าสิบนาที ออกผลเร็วกว่า รัสเซียหนึ่งนาทีนะครับ เนาะ ยังไงลองพิจารณาดู มันเปิดอะไรนะ แป๊บนึงมันเปิดบวก มันเปิดบวกแต่ตัวลงลบ ตอนนี้ลบไม่เยอะอาจจะขึ้นบวกอีกก็ได้นะครับ <laughs> เออ ปวดประสาทเหมือนกัน หุ้นหุ้นอย่างเงี้ย หุ้นลบลบบวกบวกครับ ไง ยังไงลองพิจารณาดูดีนะ ก่อนที่จะตามนะครับ ไงวันแรกเนาะ เดี๋ยวผมดูอยู่ตัวเนี้ย ผมดูอยู่ <laughs> เดี๋ยวขยับ เดี๋ยว เดี๋ยวลบ เดี๋ยวบวก โอ้โห ทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันปวดประสาท เนาะ ยังไงลองพิจารณาดูดีๆก่อนตามครับ ครับ ถ้าไม่อยากพลาดที่ผมครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาเนาะ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจกันครับ ทุกอย่างของผมเป็นแนวทางนะ จะตามหรือไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านพิจารณานะครับ จะคอมเมนต์อะไรก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่เข้าเลยอย่างงู้นอย่างนี้ ผมวางฟรีนะครับ ผมไม่ได้คิดตังค์นะครับ ผมวางฟรี ท่านจะมาว่าผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ลองพิจารณาครับ คิดดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะตามครับ สวัสดีครับ